เอาไปเอาไปเอาไปไปไป ฮ่า ลุก ลุก
お前はまっすぐ双方を目指せ。
อ้าวไปไหนแล้ว โอเคครับวันนี้ช่วงที่เกมเราจะไปเล่นเกม DYNASTY WARRIORS 8 ในเนื้อเรื่องของราชวงศ์จิ้นนะครับ part ที่ 12ไป
戦の真実を見抜く。それが私の役目。
しばしの戦を
เราจะไม่ทนต่อการปกครองแบบเผด็จการของสุมาอี
もはや捨ておけぬ。故に今、
ข้าจะยืนหยัด
臣自らが立ち、
นำพวกมันมาลงโทษให้ได้
他の者らを中罰する。義の烈士たちよ、
นักรบผู้กล้าหาญแห่งวุน
臣と共に戦ってくれ。
จงสู้เคียงข้างไปกับข้า ฮ่องเต้นะ แห่งแคว้นวุน โจมอนะ
帝が動いた。
องค์จักรพรรดิกำลังเคลื่อนไหวแล้ว
始めるぞ。
เริ่มกันเลย
家事、
การอุ่น
これもお前が描いたこと。
นี่ก็เป็นแผนของเจ้าด้วยสินะ
いや、
ไม่นะ
答えなくていい。
ไม่ต้องตอบก็ได้
帝の駒である諸葛太
เราสังหารจูกัดเอียงไปแล้ว
もう後戻りはできない。
ไม่มีทางให้หันหลังกลับอีกแล้ว
帝と戦う。
ผมจะต้องสู้กับองค์จักรพรรดิเท่านั้น
不敬だ、悪逆だと思うなら、
หากเจ้าไม่
すぐにここから離れてくれ。
คิดว่ามันไม่สมเกียรติหรือกบฏก็ออกไปเลย
帝といっても
จะเป็นฮ่องเต้หรือไม่
愚か者の一人に過ぎない。
เขาก็ยังเป็นแค่นักปรุงยาคนหนึ่ง
そんな輩に垂れる頭は
เขาจะไม่ยอมก้มหัวให้คนอย่างเขาหรอก
もちろん悪とも思えませんよ。
แน่นอน เขาไม่เคยคิดว่าเราทำผิดอะไร
言ったはず。
ไม่ต้องพูดถึงข้าหรอก
私は
ข้าน่ะ
これ以上は約束を思い出すことね。
สัญญากับนายท่านเอาไว้แล้วนี่นา
ああ、わかったよ。
ข้าเข้าใจแล้ว
じゃあ、始めるとするか。
งั้นก็ มันเริ่มกันเลย
帝と戦う覚悟があるやつだ。
โอ้โหแตกแหลกแหลกครับค้างโหล
行くぞ。
โอ้
私は指示をそばに。
เดี๋ยวโอ้ย
する約束したから。お仕置きよ。
โอ้
愚か者は歌
ยา
それが帝
ยา
同じことですよ。
帝を
邪魔なの。
残された
อย่ามาขวาง
一つだけなのか。
โอ้ย เสียงอะไรวะ โอเคฝั่งนู้นกวนตีเดี๋ยวโอ้โหตีมันปุ๊บ โอ้ย มาแย่แย่ โอ้โอ้หลบไปโว้ยหลบไปโว้ย ฮ่า มันตีเร็วเหลือเกินกดคอมโบไม่ค่อยทันเท่าไหร่ อยาก เอาไป ไง ท่านโจมอ จับมาแล้วเว้ย ข้าคือองค์จักรพรรดิแห่งวุนโก ได้ดิ ตายซะ
私の役目、果たさなくては。
ฮึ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  จบ ให้มันรู้ซะบ้าง อยู่ดีไม่ว่าดี อยากจะตายอย่างนั้นเหรอ เฮ้
ま引いてくれたら。
ย มาเดียว รอก่อนเถอะ เอาจ้า มา
手はずは整えてある。
ไม่มาวิ่งเองก็ได้
正門から入る。
ฮ่า โอ้
お仕置きよ。
เอาไปเอาไปเอาไปไปไป ฮ่า
指示。
ลุก
お前はまっすぐ
ลุก
私にやられたいの？
双方を目指せ。
อ้าวไปไหนแล้ว
俺は
เฮ้ย
まあ気にする。
เมื่อกี้เอ็งยังอยู่ตรงหน้าอยู่เลยนะเนี่ยนะ
なあ、元気。
ยิง
俺のやっている
ยิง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 
それは
นี่
後の歴史が決める。
เรามาไม่ใช่อยู่ฝั่งทางนู้นดีกว่า
悩むのは後です。
เราไปทางนู้นเราไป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 อะไรแล้ว
お仕置きよ。
ฮึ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 ฮ่า
気にすることは
เอา
覚悟することね。
愚か者が消える。
โอ้โอ้
うまくいけばいい。
เอาเด็ตีหน้าตีหลังตีหน้าตีหลัง
お前たち、
เลย
分かっている。
อย่างนั้นเหรอ
心得ております。
すべては手はず通り。
โอ้จ้า
家事
โอ้
お任せください。私を差し置いて目立つとはいい度胸。
โอเค มาจ้า มาละจ้า
邪魔なの。
ฮ่า โอ้ย ยังไม่โดน มันจะกันไปถึงไหน โอ้ยใครมันตีกันหลังหนาวะคอมโบกูโดนขัดตลอด อ้าวตายแล้วโดนลาดอีกต่างหาก อย่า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  ยากยาก จบ
私の役目、果たさなくては。
เอาละ ร้อยเอามาเชื้อ ฮ่า โอเค นี่ไม่มี
家中殿、
เอา
この兵をお使いください。
เอา ฮ่า
私を差し置いて目立つ。
อะไรอะไร
お仕置きよ。
ระเบิดงั้นหรอ เอาไปอีก
覚悟することね。
負けを認めてくれませんか。
เฮ้ยยะ มา
炎上さえしてくれれば。
มามีเยอะเอาเด็ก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 
は魏の皇帝なるぞ。
เออ เออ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 
逆進の貴様らなどに
เออ เออ
屈せようか。
เออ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  อยาก
私の役目果たさなくては。
เอาละลุยเย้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 
まだだ。
ยังอีกเหรอ
秦は屈するわけにはいかぬ。
โอ้โหตายยาก ได้ เออจบเกลี้ยงหมดมา
まったく
เดี๋ยวกระโดดข้ามหัวกูเลย
手間取らせてくれる。これだから時世の読めないやつは困るんだ。
คนนู้น โอเคไม่รู้มันจะเกิดอีกกี่รอบเลย
まだ戦意が落ちないの。
เดี๋ยวเหลือตรงมีตรงกลางที่หนึ่งตรงทางซ้ายที่หนึ่งเดี๋ยวพ่อ
なのかしら。敵将
แล้วก็ข้างบนที่หนึ่งเดี๋ยวมาข้างขวา
討ち取った。
家獣殿、
แหงเลย
集めておいた兵を連れてきましたぞ。
แล้วมันจะเปิดประตูให้ผมไหมอ่ะ
分かっている。お前たちのなすべきことをなせ。
ว้าว้ายายายาฮ่า
家承知しております。
โอเค
我らにお任せあれ。
ให้เราเข้าไปเพื่อติดกับดักใช่ไหม ว่าละ ปิดแม่ประตู
来たか謀反人めが。
นั่นไงว่าละ
お前はここで果てるのだ。
รู้อยู่แล้วเว้ย คิดหรอว่าแกดักอยู่แล้วข้าจะไม่รู้
邪魔なの。
司馬昭殿も理解に苦しい。さっさと
お仕置きよ。
อาจ
兵を奪えばいいのに。
ข้าแรงไหมโอ้ยอย่า
受け止める待機。
私にやられたいの？
お前だ。
元気、お前
ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
強い。
แหงอยู่แล้วข้าสุดยอดบ้า
我が治癒で葬ってくれるわ。
อะไรอะไรโอ้โอ้โดนด้วยเหรอโอ้โดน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 ทีเกิน โอ้ย เอาไม่โดน
耐えられる？
แน่ ยังอีกไอ้หมอนี่
お仕置きよ。
ยังอีก ทิ่มเข้าไปไม่ตาย
良い死に場所得られたわ。
แค่นั้นแหละไอ้กระจอกเฮ้ย
敵将討ち取った。
ไอ้ยา มาแล้วประตูเปิดตามมาตัวเจียว โอเคทางนี้ ทางนู้นไปไม่ได้นะประตูฝั่งนี้เปิดทางเดียว ไปละ วิ่งยาวๆแบบโล่งๆไม่มีใครมาคุมเราทั้งนั้นตอนนั้นมันอยู่เดี๋ยว ต้องไปได้ไงอ่ะตรงกลางอ่ะทำไมกูต้องเดินอ้อมวะเนี่ย เอาเรานึกว่าเดี๋ยวตรงกลางมันไปได้ด้วยเหรอ ไอ้ซูมาเจียวมันวิ่งไปยังไงวะ โอ้ยนึกว่าจะมาก่อน
師匠、
มันถึงก่อนเราซะงั้น
覚悟はできたか。
ไม่เป็นไรใช่ไหม
俺の準備は整っているぞ。
火竜殿、
โอเคต้องฆ่าใครประตูถึงจะเปิด
こちら。この扉から中に入れますぞ。
เปิดไหม thank you หลาย ลุย ยา
俺がお前の。
ลั่วหยาง นี่ อ้าวจบอ่ะ
もう話し合いもできないんでしょうが、
นี่ คงจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะได้คุยกันแล้ว
最後にもう一度だけ
ข้ามีคำถามอยากถามฝ่าบาทหน่อย
禅譲していただけませんか。
ฝ่าบาทจะยอมสละบัลลังก์หรือไม่
黙れ！命を捨てに帝位を譲るなど朕は絶対にせん。
หุบปากซะ ข้าจะไม่ยอมสละบัลลังก์เพียงเพื่อให้มีชีวิตรอดหรอก โอ้
師匠、
หมดกันตระกูลโจโฉ
ここは俺に任せ。
นายท่าน ตรงนี้ข้าจัดการเถอะ
そんな顔をするな。
อย่าได้ทำหน้าแบบนั้นสิ
この手のことは
ข้าน่ะเหมาะ
お前より得意だ。
ที่จะทำแบบนี้มากกว่า
ええか。
ฝ่าบาท ข้าน่ะ
なんだ、
อะไรกัน
やる気になったのか。
มีบางอย่างแปลกเปลี่ยนไปเหรอ
俺がお前の望む俺だろう。
นี่น่ะเป็นสิ่งที่เจ้าต้องการจากข้าไม่ใช่หรือไง
ああ。だが、
แต่ว่านะ
手を汚すのは
งานสกปรกเช่นนี้น่ะ
俺の役目だ。
ข้าทำเองดีกว่า เรียบร้อย
城内のすべてを掌握し、混乱を最小限にとどめよ。
โจมอ ปราสาทอยู่ภายใต้การควบคุมของเราอย่าให้มีความวุ่นวายเกิดขึ้นอีก
その後、
แล้วเรา
新帝を擁立する。
จะได้เห็นองค์จักรพรรดิองค์ใหม่
御意。
รับทราบ
司馬昭らは洛陽での武力衝突に勝利し、
สุมาเจียวและคนอื่นๆได้รับชัยชนะที่ลั่วหยาง
魏帝曹髦を支持する。
สังหารองค์จักรพรรดิหมุน
その後司馬昭は
โจมอ หลังจากนั้นสุมาเจียวก็แต่งตั้งโจหวง
即座に宗官を帝位に据え、騒乱の収束を図った。
ให้ขึ้นครองราชย์แทน
傀儡を自覚する宗官、そして
โจหวงรู้ตัวดีว่าเป็นเพียงแค่หุ่นเชิดนอกจากนี้ผู้ติดตามยังไม่ได้สามารถต่อต้านสุมา
もはや司馬師に逆らいえない軍神。義は司馬昭の力のもと、
ได้เลย ภายใต้การควบคุมของสุมาเจียวหวุน
なんとかその形を保つ状態だった。
ยังสามารถรักษาฐานที่มั่นเอาไว้ได้
呉蜀と対峙し天下を統めるには仕方のない措置。
วิธีเดียวที่จะรวบรวมแผ่นดินคือการต่อต้านงอกก๊กและจกก๊ก
そう自分に言い聞かせつつも
แม้
司馬昭は苦悩する。
จะบอกตัวเองว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นแต่สุมาเจียวก็ยังเจ็บปวด
これが己が望む道か。
นี่คือเส้นทางที่เขาต้องการจริงๆเหรอทุกคนคาดหวังอะไรจากเขากันแน่
皆が己に望むものは何か。その問いに答えるものはなく、
ในเมื่อไม่มีใครตอบคำถามนี้ได้
一方で情勢は刻々と動いていく。
สถานการณ์ จึงเปลี่ยนไปทันที
2年後、蜀がまたも魏への侵攻を開始、
2 ปีต่อมาจ๊กก๊ก เริ่มบุกมาที่หวุนก๊กอีกครั้ง
東洋へと軍を進める。
เคลื่อนทัพมาที่
その軍の先方には
หัวเถาหยาง
蜀へと亡命した夏侯派の姿があった。
นำโดยแฮหัวเป๋า ซึ่งหนีไปจ๊กก๊กและเขาเป็นแนวหน้าของกองทัพศัตรู
司馬昭、何十、
สุมาเจียวกางอุ๋งและจงโฮ
鍾会がかつて靴輪を並べた仲間と対峙する。
ได้เผชิญหน้ากับชายที่พวกเขาเรียกว่าเพื่อน โอเคครับงั้น part นี้ผมขอจบที่ก่อนกันนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย